แนวคิดในการออกแบบตกแต่งสวนโดยมีการตัดแต่งควบคุมทรงพุ่มของต้นไม้ไว้ให้อยู่ในแนวที่ต้องการรวมไปถึงการตัดแต่งให้อยู่ในฟอร์มหรือในรูปทรงที่เราต้องการนั้นก็มีความสวยงามอย่างยิ่งและที่สำคัญก็คือทำให้สวนนั้นเป็นระเบียบเรียบร้อยมากๆแนวคิดในการออกแบบและตกแต่งสวนในทำนองนี้เราได้รับอิทธิพลมาจากสวนอังกฤษแล้วก็สวนแบบฝรั่งเศสโดยมีการสร้างสวนให้มีแกน และมีความสมมาตรกันทั้งสองฝั่ง ของพื้นที่สวนและนอกจากนี้แล้วตัวต้นไม้หรือองค์ประกอบต่างๆเหล่านั้นก็ควรจะต้องถูกตัดแต่งควบคุมให้อยู่ในระยะที่ต้องการหรืออยู่ในรูปทรงที่ต้องการและแนวคิดนี้เองครับก็นำมาสู่การประดับตกแต่งสวนของบ้านเราด้วยแล้วหลายท่านเองก็มักนิยมอย่างยิ่งเลยในการที่จะปลูกประดับตกแต่ง ให้เกิดฟอร์มของต้นไม้ในลักษณะนี้แต่สิ่งที่ตามมานั้นก็มีหลายประการเลยครับไม่ว่าจะเป็นระยะเวลาที่ต้องใช้ในการดูแลสวนที่ต้องเพิ่มมากขึ้นแล้วก็มีภาระงานหรือตารางงานที่ต้องดูแลสวนเหล่านั้นเป็นประจำด้วยเหตุนี้เองในตอนนี้มือเย็นสตูดิโอจึงอยากชวนทุกท่านลองปลูกประดับต้นไม้โดยที่ไม่ต้องตัดแต่งควบคุมทรงพุ่มเขาให้เป็นแท่งเป็นแถวเป็นแนว ลดเวลาลงไปได้เยอะเลยเราไปดูตัวอย่างจากการเลือกพุดแคระมาปลูกเป็นแถวเป็นแนวโดยที่มีการควบคุมทรงพุ่มโดยใช้กรรไกรตัดควบคุมไว้ให้เป็นแถวเป็นแนวน้อยมากๆกับมือเย็นร้อยแปดพันไอเดียในตอนนี้ครับ ในตอนนี้มือเย็นสตูดิโอไม่ได้มาบอกว่าเราควรจะปลูกต้นไม้โดยที่ไม่ควบคุมทรงพุ่มแล้วก็มีการตัดแต่งเป็นแท่งเป็นแถวเป็นแนวไม่ได้เชิญชวนทุกท่านให้ละทิ้งแนวทางนี้แต่ประการใดนะครับแต่เป็นการแสดงไอเดียให้หลายๆท่านที่ต้องการต้นไม้ที่มีพุ่มใบแน่นแล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องไปตัดแต่งควบคุมทรงพุ่มของเขาไว้ ให้อยู่ในแถวในแนวที่เราต้องการแต่เราสามารถจะปล่อยทรงเขาโดยที่มีการดูแลรักษาต่ำโดยมีการตัดแต่งกิ่งน้อยลงมากๆซึ่งการจะทำเช่นนี้ได้ต้นไม้ที่เราเลือกปลูกนั้นก็ต้องมีอัตราการเจริญเติบโตช้าแล้วก็มีทรงพุ่มที่แน่นประกอบกับมีความหลากหลายในการให้พุ่มใบแล้วก็ให้ดอกที่สวยงามด้วยนั่นเองอย่างไรก็ตามเราไปดูข้อด้อยของการปลูกต้นไม้แบบ formal หรือการปลูกแบบเป็นทางการที่จำเป็นจะต้องมีการตัดแต่งกิ่งควบคุมทรงพุ่ม ให้อยู่ในระยะแล้วก็รวมไปถึงรูปทรงที่ต้องการไม่ว่าจะเป็นทรงกลมทรงเหลี่ยมทรงแท่งทรงรูปสัตว์ต่างๆซึ่งการตกแต่งในลักษณะนี้ไม่ได้เป็นข้อห้ามแต่ประการใดเลยแต่การที่จะได้พุ่มไม้ที่สวยขนาดนี้จำเป็นเหลือเกินครับที่เราจะต้องมีการตัดแต่งกิ่งควบคุมทรงพุ่มให้อยู่ในระยะที่ต้องการโดยต้นไม้ที่เราจะต้องเลือกใช้นั้นก็ต้องเป็นต้นไม้ที่ทนทานต่อการตัดแต่งกิ่งบ่อยๆโดยทฤษฎีแล้วนะครับการที่จะปลูกต้นไม้ลักษณะนี้แล้วก็ควบคุมให้อยู่ในทรงพุ่มที่ต้องการจำเป็นเหลือเกินครับที่จะต้องมีการตัดแต่งกันในทุกๆสิบห้าวันถ้าหากเราปลูกต้นไม้ในลักษณะนี้เป็นจำนวนมากแล้วก็จะนำไปสู่การใช้พลังงานเชื้อเพลิงแล้วก็รวมไปถึงเวลาอย่างยิ่งเลยรวมไปถึงการเก็บเอาเศษใบพืชต่างๆเหล่านี้ออกไปกำจัดด้วยนั่นเองนอกจากนี้แล้วการปลูกแบบตัดแต่งควบคุมทรงพุ่มอย่างที่เราเรียกว่า topiary หรือการตัดแต่งให้เป็นแถวเป็นแนวในลักษณะนี้นั้น ถ้าหากต้นไม้ที่เราเลือกใช้เป็นต้นไม้ที่มีการออกดอกประกอบกันไปด้วยแล้วก็ทำให้เราสูญเสียโอกาสที่จะได้ดอกใหม่ ขึ้นมาให้เราเห็นไปเยอะเลยในทางกลับกันถ้าเราปล่อยให้เขาเจริญเติบโตตามธรรมชาติและมีการตัดแต่งกิ่งควบคุมทรงพุ่มในระยะที่ต้องการออกบ้างก็จะทำให้เราสามารถรักษาระยะแล้วก็รักษาจำนวนของดอกที่จะโผล่พ้นขึ้นมาให้เราเห็นได้เป็นอย่างดีเลยด้วยเหตุนี้ครับมือเย็นสตูดิโอมาอยู่กับต้นไม้ที่ชื่อว่าพุดแคระในแปลงนี้ซึ่งถือว่าเป็นแปลงที่ใหญ่โตมากๆแล้วก็ปลูกเป็นแถวเป็นแนวโดยที่ไม่มีการตัดแต่งกิ่งควบคุมทรงพุ่มให้เป็นแถวเป็นแนวตรงเป๊ะแต่ประการใดแต่อาศัยการปล่อยทรงพุ่มให้เขาเจริญเติบโตไปตามวิสัยของพุดแคระแล้วก็จะเป็นต้นไม้ที่มีการแตกกิ่งก้านออกมาแน่นมากๆแล้วก็รวมไปถึงการแตกยอดใบอ่อนบริเวณปลายยอดและนอกจากนี้แล้วก็ยังให้ดอกอย่างดกอย่างสะพรั่งมากๆเลยด้วยเหตุนี้การไม่ตัดแต่งกิ่งควบคุมทรงพุ่มไว้ถ้าหากในฝั่งของท่านที่ต้องการความเป็นระเบียบเรียบร้อยก็ยังพอจะได้ความเป็นระเบียบเรียบร้อยหรือเป็นแถวเป็นแนวให้เราเห็นอยู่อย่างไรก็ตามแต่ไม่เป็นระเบียบเป็นแถวเป็นแนวตรงเป๊ะอย่างที่เราต้องการแต่ถ้าหากท่านย่อหย่อนความต้องการลงมาสักนิดนึงเราต้องการให้เป็นแถวเป็นแนวทรงพุ่มที่มีลักษณะของพุ่มเขียวแน่นและก็รวมไปถึงการให้ดอกอย่างต่อเนื่องแล้วก็เจ้าพุดแคระแปลงนี้ก็เหมาะสมอย่างยิ่งที่จะไปปลูกในบ้านท่านเลยครับแล้วที่สำคัญก็คือการตัดแต่งกิ่งควบคุมทรงพุ่มนั้นเราไม่ได้ใช้กรรไกรตัดแต่งกิ่งแบบยาวในการไล่ตัดเขาควบคุมเขาให้เป็นแถวเป็นแนวเท่านั้นซึ่งจะสูญเสียการให้ดอกไปทั้งนี้ก็เป็นเพราะว่าเรามีโอกาสที่จะตัดโดนยอดที่จะโผล่พ้นขึ้นมาเป็นช่อดอกใหม่ด้วยนั่นเอง ด้วยเหตุนี้ในการปลูกเขาไว้เป็นแถวเป็นแนว และเราก็เลือกใช้เจ้าพุดแคระนี้ปลูกลงไปบนแถวบนแนวที่เราต้องการนี้ก็ทำให้ได้พุ่มใบที่แน่น และยังคงลักษณะของพุ่มไม้ที่เป็นแปลงยาวแนวตรงให้เราเห็นอยู่ ในการตัดแต่งกิ่งควบคุมทรงพุ่มไว้ ก็ใช้แต่เพียงกรรไกรขนาดเล็ก เล็มเอาบางยอดที่มีแนวโน้มว่าเธอจะเลยจากแนวที่ฉันต้องการแล้วออกไป แบบนี้ก็จะทำให้เราได้เห็นพุ่มใบแน่นเขียวขจีตลอดทั้งปี แล้วก็เห็นดอกอย่างต่อเนื่องนั่นเองครับลองเปลี่ยนวิธีการจัดการต้นไม้ของเรา โดยการปลูกต้นไม้เป็นแถวเป็นแนว แล้วควบคุมทรงพุ่มเขาให้อยู่ในระยะที่ต้องการ ซึ่งเปลืองทั้งเวลาพลังงานในการจัดการต้นไม้เหล่านี้ และนอกจากนี้แล้วสูญเสียโอกาสในการได้เห็นดอกหรือพุ่มใบที่งดงาม เต็มศักยภาพของเขาด้วยนั่นเอง ลองขยับขยายต้นไม้ของท่านบางต้นในพื้นที่สวนที่ท่านมีอยู่ หลังจากนั้นก็ปล่อยทรงพุ่มของเขาให้เจริญเติบโตตามธรรมชาติ แล้วเราก็ใช้กรรไกรตัดแต่งกิ่งควบคุมทรงพุ่มให้อยู่ในระยะที่ต้องการ โดยที่ไม่พยายามควบคุมเขาให้เป็นแถวเป็นแนว เป็นแท่งเป็นรูปทรงกลม เราชื่นชมรูปทรงตามธรรมชาติ และเราก็จะได้เห็นพุ่มใบและดอกที่สวยงาม ไม่สูญเสียการทิ้งดอกไป จากการตัดดอกของเขาทิ้งไป เพราะว่าเราควบคุมให้อยู่ในทรงพุ่มที่ต้องการ เป็นไอเดียที่อยากให้ทุกท่านได้ลองนำไปใช้ดูนะครับ และแน่นอนครับว่าถ้าหากท่านปลูกต้นไม้แล้วประสบพบเจอปัญหาในการถูกเข้าทำลาย โดยโรคและแมลง และตัวท่านเองก็ไม่อยากจะใช้สารเคมีในการป้องกันกำจัดโรคและแมลงต่างๆเหล่านั้น แล้วก็มือเย็นเชิญชวนท่านได้ใช้ชีวภัณฑ์ดีๆจากแอปพลายเคมประเทศไทย ซึ่งมีทั้งชีวภัณฑ์ในการป้องกันกำจัดโรค และก็ชีวภัณฑ์ในการป้องกันกำจัดแมลง ได้อย่างเอาอยู่และที่สำคัญก็คือไม่ทิ้งสารเคมีตกค้างไว้ในสวนของเราให้เราต้องเป็นกังวลต่อสวัสดิภาพของเราลูกของเราสัตว์เลี้ยงของเรา และก็รวมไปถึงระบบนิเวศที่เรารักด้วยนั่นเองค่ะท่านสนใจก็สามารถจะสั่งซื้อได้จากทั้ง Shopee Lazada รวมไปถึง Facebook Fanpage ของ Apply Chem ประเทศไทยและนอกจากนี้แล้ว ท่านสามารถจะแอดไลน์พูดคุยกับ Apply Chem ได้โดยตรงเลย สามารถจะซักถามประเด็นต่างๆที่สงสัยเกี่ยวกับชีวภัณฑ์และช่องทางนี้ก็สามารถจะสั่งซื้อแล้วก็จัดส่งได้อย่างรวดเร็วเลยนะครับ และอย่าลืมว่าถ้าหากท่านรู้ตัวแล้วว่าท่านเป็นคนที่รักและชื่นชอบต้นไม้ อย่าลืมกด subscribe ติดตามมือเย็นไว้ และถ้าจะให้ดีก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย รวมไปถึงกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้กับมือเย็นด้วยนะครับและตอนนี้มือเย็นสตูดิโอและ Apply Chem ประเทศไทยรวมไปถึงแปลงเจ้าพุดแคระที่สวยงามนี้ลาไปแล้วนะครับพบกันตอนต่อไปครับกับมือเย็นร้อยแปดพันไอเดียครับ